สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ส พาโชคก็มาพบกับพี่กับน้องคือเก่าแล้วครับ ตอนเช้า ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านพ่อจำครับ ก็สิพาพี่พาน้องไปคุยกับพ่อจำมึงครับว่า เป็นยังไงครับสำหรับมื้อนี้ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมพ่อจำเพิ่นกล่าวเล่าความฝันให้พี่น้องฟังครับเราตามมาฟังนำกันครับ
ผาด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  ลอยไป บาดนี้มาอ่านเบิ่งในตำรา ฝันว่าได้เล่นน้ำลอยน้ำเห็นแม่น้ำสิมีโชคมีลาภ มาอ่านเบิ่งในตำราฝัน บาดนี้เมื่อคืนผันมาฝันลอยนั่งหน่อยเป็นพญานาค เพิ่นมานอนอยู่บ้านประจำเมื่อคืน มานำปู
มาน้ำปูเลยเตีย
ปูผาแดง เป็นนาคเป็นผมควรเป็น โอ้ เป็นนั่นอยู่ดอกเลยบางทีมันนาค นาคเมื่อเกิดจริงๆล่ะ นาคเมื่อเกิดเป็นคนเพราะว่า เราก็ถือศีลที่ถ้ำครับแล้วนี่ กินเขามือละครับเก่งกว่าพระ ผู้ผาแดง แต่ว่าเมื่อคืนเรามานอนอยู่บ้านหลังน้อยพุ่นละบ้านพ่อจำ ก็ไปเบ้า ปรึกษาหารือกันถามเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องเป็นไปเป็นมา เราก็เว้าให้ฟังเรื่องประวัติของเรา เราบวชมาแต่น้อยพุ่น มาร่วมกันซื่อๆดิอันนี้อันนี้ก็บ่อยากเว้าหลายเนาะ
ค่ะ
มาร่วมกันแบบว่ากับลูกกับเมียคือแบบว่าเพิ่นก็บ่อยู่นำกันอยู่หลังไปหลังมัน
ค่ะ
เป็นลูกกับเมีย แล้วเราถือกินข้าวมื้อละคาบ อย่างว่าเราเคียงตัวอย่างว่า มีศีลมีธรรมอยู่ในจำประจำใจของเราศีลห้า บ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบ่ไปลักของคน บ่ไปด่าคน อย่าไปบังเบียดคนเห็นผู้อื่นดีกว่าตัวของที่ก็อย่าไปอิจฉาริษยาของเพิ่นสิก็ มันก็ดีแล้วเฮาถือศีลห้าในตัวเฮานี่ ดีที่สุดแล้วบ่หาได้บวช จังว่าปู่เพิ่นมาอยู่นำมันแล้ว บ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เป็ดไก่ปูปลาก็บ่ฆ่า เมื่อวานนี่ผัด ไปเรียกตั้งที่ว่าฟัง ผัดบ่ฮู้จักเขาเอาอาหารมาแต่เฮียนคนตาย ก็มาไว้หม่องเรียกตั้งเมื่อวานตัวไปบ่บอกก็เลยยกมือสาธุปู่เอ้ยว่าซั่นแล้ว ลูกหลานบ่ฮู้จักว่าซั่นแล้ว ผัดถือใจซื้อว่าเขาเอาอาหารมาให้พวกกันคณะกรรมการกินบ่
ค่ะ
ก็ไปกินน้ำหมูเฮียนคนตายคือสิบ่ให้กินน้ำ กินข้าวกินหยังก็สร้าง เพราะว่าเฮาเรียนธรรม เรียนธรรมกันซั่นเพิ่นก็ บ่อยู่นำนำเฮาศีลธรรมน่ะ คันเฮารักษาบ่ได้เพราะว่าเรียนมานำพอ คันซั่นก็ปัวคนบ่ได้ คนตกกงไม้กล้วยส้นขาหักกะหานจังซี่ก็ กลัวได้จังซี่นะ ผีเขาเจ้าสูนจังซี่ คือพอนี่ มีแต่ปู่ตาเท่านั้นเขาได้เพราะว่าเพิ่นเป็นเทพ
ค่ะ
ซุ่มผีให้ผีหน้านี่มาไกลบ่ได้ แต่คนตายหาตายหวงจังซี่มาหลอกคนจังซี่เขาไปเฮ็ดก้อนหินเฮ็ดน้ำมนต์ใส่ไปบ้านมันก็หนีเบิด มองได้ผีให้ผีแก่ซุ่มผีตายหาตายหวง นอกจากปู่ตาเท่านั้นที่เขามาประทับร่างได้ เพราะว่าเขาก็ถือศีลเป็นโยมเมื่อกี้ล่ะ มันคนตายหาตายหงอยู่ไสก็สร้างมันก็สิมาเอื้อนยามค่ำคืนก็ได้ไป ไปมัดตาสังให้เขาไป นี่ล่ะมัดตีนมัดมือให้ เพราะว่า ผีหาลังตัวมันก็ดื้อดิคือคนเฮานี่ล่ะ เพราะว่าผู้ฟังความก็มี คันถือกน้ำมันเฮามันเก่งเฮาเก่งกว่ามันจังซี่มันก็หนีพายหนี อันนี้เว้าให้ฟังเนาะ
ครับผมครับ
บางคนก็เสียบางคนก็บ่เสียก็สิเว้าหลายแต่มันก็บ่แม่น คนเข้ากันมันบ่มีศีลมีธรรมในตัวเฮาเฮาก็บ่กล้าเว้าออกไป เดี๋ยวนี้เขาก็มาเอื้อนนี่รถพาลง เดี๋ยวอวยเลียดอวยอย่างให้ว่าก็บ่ได้ไปมันยาก เพราะว่าคนรถล้มรถหยังก็สร้างเลียดเฮามันสิบ่ในสมองมันสินั่นจังซี่นะ คันเฮาไปเฮ็ดน้ำให้กินม้วนน้ำให้กินมันก็สิไหลซ่านออกไป เลียดลมคน เว้าเลี้ยงเป็นไปเป็นมา ก็บ่มีหยังหลายดอก
ค่ะเอาก็ได้ยินว่ามีได้เลขใดตัวเดียวกับ
อืม อันปู่บอก
พ่อฝันบ่
ค่ะ
ปู่บอกเมื่อคืนเพิ่นบอกหกตัวเมื่อคืนนี่
ค่ะ
ให้ไปซื้อใบลอตเตอรี่เด้อว่าซั่นแล้วว่า
โอ้
มันปัดจื้อบ่ได้บัดนี้
เจ๊ได้จักตัวพ่อบาด
จื้อได้แต่หาตัวเดียวจักมันสิหาอีหยังบัดนี้ อืม
อ๋อ
คันใกล้มือเพิ่นแล้วเราก็สิบอกคือเก่าคันเฮาจื้อบ่ได้เราก็มาบอกคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะแต่ว่าที่จำได้คือมีเลข
อืม
เออคือมีหาแล้วหาเนี่ย
ห้าแม่น ค่ะ
อืม
ค่ะหามาแล้ว
มีเลขหาแล้ว
อ่ามาอีกแล้ว
จักสิหาหยังเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าได้หาแน่ๆตัวเดียวที่พอ
อืมอืม เออ
แต่ปูเพิ่นก็จะมาย้ำแล้วเลาะใกล้มือเพิ่นเนาะพ่อเพราะว่าว่า
อืม อืม เออ เพราะว่ามันเป็นเลขกัน รัฐบาลเลขหกตัวนะ
ค่ะ
โอ้ที่ฝันนะ
ที่ฟันน่ะเป็นลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
อืม
มีหามีเก้าแล้วว่าน่ะ
อืม
เอา
อืม
บอกว่าอันเพิ่นบอกหกตัวอันนี้บ่แม่นบอกหาเก้าลี่ความหมายน่ะ
โอ้
ค่ะ
โอ้ย
จำได้เด้อ
จำได้
เพิ่นบอกหกตัวเพิ่นว่า
เออบอกหก
เพิ่นบอก
จำได้
ตัว
หา
โอ้
จำบ่ได้
ตัวเดียว
แต่ว่าที่จำได้คือหา
เออคือหากับเก้านี่จำได้แต่ว่ามันอยู่คนละหม่องหากับเก้าอยู่คนละหม่อง
หากับเก้าโอ้ หากับเก้าอยู่คนละหม่อง
ค่ะ
อยู่คนละตำแหน่ง
ว่าซั่น
เอออยู่คนละตำแหน่งคนละหลัก
อยู่คนละตำแหน่ง บอนมาต่อกันเป็นหาเก้าเนาะพอเนาะ
บ่บ่บ่ เดี๋ยวมื้อแลงเราสิมาบอกอยู่ดอกที่
ค่ะ
อืม
เราสิอยากให้เฮาส่ง
บัดงวดนี้เมื่อใดพอยังสิเปิดความฝันบัดเนี่ยบอกให้พี่น้องเอฟซีเฮาฟังนะครับ
โอ้ยจัก เว้าแล้วมันก็ บ่อยากเว้าดิบ่อยากบอกความดิ
ครับ
บอกบอก
เพราะ
กับ
แน่พ่อ
เพราะว่าลูกก็ห้ามจังซี่นะ
ให้เยี่ยมเยี่ยมก็ได้ครับคุณพ่อไกลๆมือ
ค่ะมันเป็น
มันเป็น
มันครับ
ฝันซื่อๆ
แนวทาง
อืมความฝันเนาะ
ดอกพ่อ เป็น
ค่ะ
ครับผม
ความฝันเว่าฝันสู่กันฟัง
เพราะว่าปู่เพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นบอกว่ากันพ่อให้วันเสาร์มือเลขออกถ้าเจ้าซื้อบ่ทันเพราะว่าเวลาเมืองนอกกับเมืองไทยมันบ่ตรงกันว่าซั่น
อืม มันบ่คือกันติ
ค่ะ
ครับผม
คุณละใกล้มือเพิ่นละที่ค่อยสิฝันเป้าเป้าให้ฝันเลยเถอะ
ครับครับ
ค่ะใกล้มือใกล้มือปูค่อยสิจะมา
<laughs>
อืม
ย้ำให้
อืม
เนาะ
แต่เราอยากให้เฮาได้มันก็นั่นคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
ยังมาบอกเขาเฮ็ดพระบาลให้เด้อว่าซั่นเนาะ
อ๋อครับ
ถ้าพระบาลลอยผ้าผมนี่บ่ให้เล่าว่างั้นน่ะ
งวดที่
ค่ะ
โอ้
ยัง
ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาครับผม
บ่ได้ปวงอยู่อย่างนี้
ค่ะ
อ๋อ
ให้พระบาลลอยผ้าคันเลยบอกเล่าปู่เอ้ยคันบ่ให้คนบ่ให้เรียกให้เบื่อคนอ่าลูกหลานก็สิปิดไว้บ้านปูน
อืม
คนก็สิบ่มาจังว่าเราบอกทั้งทั้งล่างทั้งบนแล้ว
อืมครับผม
ก็เลยบ่ได้ปิด
อืม
แต่ว่ายังแต่พระบาลบ่ได้ปวงเราอยู่ลอยผ้าก็บ่ยากหรอกเนาะพระบาลเนาะ
ครับ
ครับผม
อืมบ่ยากหรอกที่เฮ็ดให้พวกผู้เฒ่าเฮ็ดให้อยู่
ค่ะ
เพิ่นก็บ่กินอิหยังหลายดอกพวกเทพกินพระหวานกินแนวหมู่นี่ล่ะ
งวดนี้อยากให้พ่อฝันสักวันที่ยี่สิบแปดจังสิก็สิดีอยู่เนาะยี่สิบแปด
อืม โอ้ย จักแล้วมันก็จัก
มันกำหนด
<laughs> มันก็กำบอกกำหนดบ่ได้เตี้ย
มันกำหนดฝันบ่ได้ดิ
กำหนดฝัน
บ่ว่าเพื่อนถ้าถ้าสมมติว่าฝันก่อนแล้วจังเก็บไว้ถ้าบอกยี่สิบแปดก็ได้จังสินะครับก็หมาย
อืม
ตามที่จริงแล้วมันก็ฝันนั่นล่ะ
อืมแน่
มา
ทางบ่จากนั่นซื่อๆ
หาอุบไว้บอกว่า
อืม อืม
เออก็ได้พ่อก็จังไปเปิดวันที่ยี่สิบแปดก็ได้ครับผม
อืม
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้านี่ล่ะ
เพราะว่ามันก็
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าก็ได้
ถ้าลางเที่ยใกล้มือมาเรียกเขาก็เปลี่ยนจังซี่นะ
ครับครับผม
อ่า
ก็เลยบ่อยากเว้าออกไปความหมาย
ครับผมครับผมก็ดีอยู่ครับ
อืมต้องฝันฝันแล้วล่ะ
อืม
ฝันติดต่องวดนี่
ฝันต่องวดแล้ว
เพราะว่า
อืม
ส่วนมากคันได้เลขนี่คือปู่เพิ่นจะให้ต่องวดแล้วเนาะพ่อ
เออปู่ให้ต่องวดเลยคืองวดก่อนนี่คือกัน
ค่ะ ค่ะ
คืองวดก่อนนี่กันเรามาให้เก้าสามเก้าศูนย์สามแล้วมาให้ต่องวดคือกัน
จ้า
อ๋อ
ต่องวด
คันให้ต่องวดมันสิแม่นเด้เนาะพอเนาะเลขนี่
เราจะต่องวด อืมอืม เรียกว่าจังมือนี้ย่ำขึ้นมาสิฝันเลยจังซี่นะฝันว่าเราสิมาบอกเลยถ้าเขาเปลี่ยนไปก็ไม่บ่แน่นอนเรียกเนาะไม่ผู้ใดเห็นเนี่ยคนคันเห็นขายหน้าปังไปซื้อแล้ว
ครับผม <laughs>
ว่าจะหน้าปังแล้วขายขี้หน้าหมดแล้วคันรู้จักว่ามันสิออกครับคนนั้นเนาะ
เอาเอาครับ
ว่าท่านได้บอกหมู่แล้วขันหูว่าสิออกเนาะ
บ่ อืมบ่แล้วไปซื้อบ่นี่
เน็กเอาแต่เจ้าของซะก่อน
อืม
ครับก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับที่ให้แนวทางครับ
ขอบคุณ คุณพ่อนะคะขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อจ้าเด้อ
อืมเอาเอา
ครับขอบคุณครับ
ที่ให้แนวทางแบ่งปันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ความฝันสู่พี่สู่น้องฟังทุกคนกันนะคะต่างรอคอย
อืม
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือเสียงจากพ่อจำก็เพิ่นก็ให้แนวทางมากสิแหละครับท่านผู้ชมที่จริงเพิ่นฝันแล้วล่ะครับเพิ่นฝันแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ย่ำแย่มาให้ฟังครับเพราะว่าเพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นก็ให้มาตัวเดียวก่อนครับท่านผู้ชมครับคือตัวเดียวก็คือมีหาล่ะครับเพิ่นเห็นหากับเก้าว่าสันเพิ่นฝันแต่บ่ได้ให้ติดกันครับให้แยกกันอยู่อยู่ครับหากับเก้านี่แหละครับท่านผู้ชมก็อันนี้เป็นเลขแนวทางนะครับบ่ได้หมายความว่าพอจำเพิ่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ยังสี่ก็ได้บ่ได้วางสันครับ บ่ได้หมายความว่าพ่อจำเพิ่น ว่าเลขสิมาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ ผิดถูกกับอยาว่ากันนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นเพราะเป็นเพียงแต่เป็นแนวทางเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมคือดาบที่ปูผาแดงเอามาฝากพ่อจำครับ คือ ฝากไว้ให้ปูท่องมาครับเพิ่นเอามาฝากให้ปูท่องมาแล้วครับแต่ว่าพอจำเพิ่นพูดรับไว้ครับท่านผู้ชมครับ
เพิ่นเอามาให้พ่อจำน่ะแต่ว่าเอาไป ขึ้นศาลปู่แล้วก็เลยเอาเขามาไว้พี่เราบอกเอามาให้
อืม
อยู่พี่อยู่หออยู่ห้องอยู่พี่ว่าซั่น
อืม อืม
เห็นหงวะน้อเมฆนี่เนาะ
เห็นเห็นเห็น
เห็นบ่เบิ่งแจ้งๆเลยตัวเบิ่งแดดมันตัว
เห็นเห็นชัดอยู่
อืม
ชัดดีอยู่ เออ
ชัดเย็นบ่อาจารย์
เออ
ชัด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 
อันก็สิว่าเรียกก็บ่แม่นเพราะว่าเพิ่นเขียนไว้ในดาบแม่นบ่
เป็นยันเนาะเป็นเขียนเลขยันให้ก็ได้
เพิ่นเพิ่นเขียนตัวยันไว้ในอัน ดวงมีดนี่ล่ะ
เป็นตัวใดก็พอยัง
เป็นตัวห้า ตัว ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์ตี
อืมอืมแต่ว่าเราบ่ได้บอกนี่ว่าเขียนเรียกไว้นี่
อืมแต่ไม่ได้บอก
มาถอดออกเขาเห็น
ห้าสี่ศูนย์ว่าท่าน
เลยถอดเบิ่ง
ห้าสี่ศูนย์ครับท่านผู้ชมครับ ห้าสี่ศูนย์ อันนี้เลขกันปูผาแดงเพิ่นเขียนไว้ในมีดที่เพิ่นเอามาฝาก ปู่ตา
แม่น
เพิ่นมาฝากปู่ตาแต่มาให้พ่อจำนี่เนาะพ่อเนาะมาให้พ่อจำเอาไว้นี่ครับ
เออเอามาให้
เพิ่นมาให้พ่อจำเอาไว้ แต่ว่าก็มีตัวเลขให้รุ่นน้ำครับนี่ เพิ่นเขียนไว้เลยนี่ครับ
แต่ว่า เพิ่นเขียนไว้แต่ว่าเพิ่นก็บ่บอกว่าเพิ่นเขียนไว้นี่
ห้าสี่ศูนย์แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกหรอกว่าเลขมันที่ออกตัวนี้แต่ว่า
บ่ เพิ่นก็บ่บอกว่าเพิ่นเขียนไว้พร้อมมาถอดเบิ่งก็เลยเห็นเอาแม่นหยังเนาะซั่น
เพิ่นนั่นเขียน อืม โอ้มาถอดเบิ่งยังเห็นที่พ่อเนี่ย
อืม
ห้าสี่ศูนย์นี่ที่ครับ
อืมแล้วเขียนไว้แล้วก็ จากเราเขียนไว้ในยามใดว่าบ่ได้เบิ่ง
โอ้ครับครับครับบัดเอามีดมามาถอดออกยัง
เลยมาถอดเบิ่ง
ยังเห็นตัวเลขเนาะครับเนาะ
มาถอดเบิ่ง
ครับ นี่แหละครับพี่น้องท่านผู้ชมก็ได้อันมีดที่ปูผาแดงมาฝากพ่อจำครับ แต่ว่า พ่อจำกับบ่ฮู้ว่ามีเลขอยู่ในหันแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเป็นเลขเป็นเบอร์ในงวดนี้หรอกครับแต่ว่า
บ่ ก็บ่ฮู้ เออเพิ่นเขียนไว้จังซี่เนาะ
เพิ่นเขียนไว้บัดนี้พี่น้องสิเอาไปเสี่ยงโชคยังไงก็ได้ครับนี่ บางที่อาจจะโชคดีพี่น้องก็ลองไปเสี่ยงเบิ่งนะครับเด้อห้าสี่ศูนย์นี่เฮาไปซับกันเอาพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็น ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางนะครับได้ให้พี่น้องไว้เพราะเป็นแนวทาง ผิดถูกอย่าว่ากันครับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
เพิ่นก็เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเพิ่นเขียนเลขไว้เพิ่นบ่ได้บอก
ครับครับ แต่ว่ามาถอดออกมามันหันมีตัวเลขให้รุ่นนะครับนอกก็เลย
อ่า
จำเป็นก็เลยต้องเอาครับเอามาเบิงมาฝากพี่ฝากน้องครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องอันนี้ก็ขอบคุณพ่อจำหลายๆครับที่ ให้แนวทางครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ คือที่พ่อแค่นี้แหละครับก็ฝากไว้ให้ให้พี่ให้น้องเข้าไปเป็นแนวทางพ่อ ได้ลงทุนในการซื้อหวยรัฐบาลนะครับเด้อพี่น้องก็ได้ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนั้นด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ